สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดวันนี้พามาวิเคราะห์ในส่วนของแนวโน้มราคา ยางพารานะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ มาดูว่าสถานการณ์ราคายางเป็นยังไงนะครับ โดยดูข้อมูล ลักษณะเป็นแนวโน้มนะครับในช่วงนี้ก็เริ่มที่จะเข้าสู่กลางเดือนพฤศจิกายนนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของ เดือนพฤศจิกายนราคาจะเป็นยังไงนะครับ มาดูในส่วนของภาพรวมราคานิดนึงนะครับตรงนี้เป็นข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับที่ ได้จัดทำในส่วนของ เป็นลักษณะสเกลนะครับเป็นเข็มชี้ถ้า เข็มเอียงมาทางด้านสีแดงนี่แสดงว่าราคาต่ำนะครับแล้วก็สีเหลืองราคาค่อนข้างจะต่ำแล้วก็สีเขียวก็คือราคาสูงนะครับยางพาราเคยขึ้นไปสูงสุดถึง142 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับสเกลเริ่มที่จะมีสัญญาณที่จะติ๊กมาทางด้านสีแดงนะครับก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะ เป็นสัญญาณว่าราคาอาจจะต่ำกว่า ที่ควรจะเป็นได้นะครับ 66.4 บาทต่อกิโลกรัมนะครับเป็นยางพาราแผ่นดิบชั้น 3 นะครับตรงนี้เป็นข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับที่จัดทำในส่วนของสเกลโมเดลไว้ ทีนี้เรามาไล่ดูนะครับมาไล่เรียงดูในส่วนของราคา แต่ละพื้นที่นะครับโดยดูข้อมูลตั้งแต่ช่วงกลางเดือนตุลาคมจนกระทั่งถึงประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับ12 พฤศจิกายน มาดูข้อมูลจากการยางแห่งประเทศไทยนะครับขอบคุณข้อมูลจากการยางแห่งประเทศไทยนะครับถ้าดูจากตรงนี้ ในช่วง 15 มาดูน้ำยางนะครับน้ำยางยางแผ่นดิบราคาท้องถิ่นนะครับ15 ตุลาคมนะครับ 77.5 นะครับ ยางแผ่นดิบนะครับแล้วก็หลังจากนั้นพอมาปลายเดือน ประมาณ29 ตุลาถึง 30 ราคาก็ถอยร่นลงมานะครับ ถอยร่นลงมาจาก 70 นะครับ 77 ในช่วงกลางเดือนตุลาแล้วก็มาเหลือแค่ 70 ในช่วงวันที่ 28 ก่อนจะเหลือ 68 บาท 50 สตางค์ในวันที่ 29 หลังจากนั้นราคาก็ถอยลงมา จนกระทั่งต่ำสุด 63 บาท 85 นะครับต่อกิโลกรัมในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนตอนนี้ราคาเริ่มขยับขึ้นนะครับท่านผู้ชมถ้าดูจากเทรนตรงนี้ พอช่วงตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายนราคาก็เริ่มที่จะขยับขึ้นนะครับเป็น 64.15 65 66 แล้วก็ 69 นะครับอัพขึ้นมา ในช่วง วันที่ 12 พฤศจิกายนก็คือ 69 นะครับ ตรงนี้ แสดงให้เห็นเทรนนะครับว่าหลังจากช่วงต้นเดือนลงไปแรงก็ตอนนี้ก็กลับขึ้นมานะครับราคาเริ่มที่จะ กระโดดกลับขึ้นมานะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังราคายางแผ่นดิบนะครับ มาดูราคาน้ำยางสดณโรงงานนะครับช่วง 15 ตุลา 78 บาท 25 สตางค์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นราคาก็ถอยลงมาเรื่อยๆนะครับถอยลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวันที่5พฤศจิกายนอยู่ที่ 63.5 นะครับ ก่อนที่พอวันที่12พฤศจิกายนก็68 บาทนะครับราคาเริ่มกระเตื้องขึ้นเช่นเดียวกันกับยางแผ่นดิบนะครับ นี่คือราคาท้องถิ่นนะครับ มาดูราคา ประมูลณตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลานะครับยางแผ่นดิบ ช่วง15ตุลา80 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ15ตุลา หลังจากนั้นก็ถอยลงมาช่วง5พฤศจิกายนต้นเดือนนะครับ68แต่ตอนนี้เริ่มขยับขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเทรนก็คือมีแนวโน้มขยับขึ้นนะครับ ในส่วนของยางแผ่นรมควันชั้น3นะครับ จาก82บาทช่วงกลางเดือนตุลาคมแล้วก็ลงมาต่ำสุดต้นพฤศจิกายนอยู่ที่67บาทนะครับ.39 ต่อกิโลกรัมนะครับ หลังจากนั้นราคาเริ่มขยับขึ้นนะครับขยับขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นช่วงนี้น่าจะเป็นขาขึ้นนะครับในส่วนของครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนนะครับ มาดูราคาสูงสุดนะครับยางแผ่นรมควันชั้น3นะครับ ก็ 73.33 บาทนครศรีธรรมราชนะครับราคาสูงสุดนะครับ แล้วก็ที่กรุงเทพ 81.33 นะครับนี่คือข้อมูลจากการยางแห่งประเทศไทยนะครับ มาดูข้อมูลอีกจากอีกแหล่งหนึ่งนะครับสมาคมยางพาราไทยนะครับมาดูแต่ละจังหวัดนะครับ ในช่วงวันที่1นะครับพฤศจิกายน68 บาทนะครับหาดใหญ่นะครับแล้วก็ล่าสุด70 บาทราคามีเทรนขึ้นนะครับก็คือหลังจากที่ขยับลงไปช่วงต้นเดือนตอนนี้ถือว่าเป็นขาขึ้นนะครับขาขึ้นของยางพาราในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ หาดใหญ่70 บาทต่อกิโลกรัมนะครับยางแผ่นดิบนะครับ คลองแงะ67 บาทนะครับ แล้วก็จังหวัดตรัง67 บาทภูเก็ต68 บาทนะครับนี่คือราคาล่าสุดนะครับ แล้วก็สุราษฎร์ธานี 68.50 บาทนะครับ อุบลราชธานี68 บาทแล้วก็ราคาเฉลี่ยนะครับเดี๋ยวดูราคาเฉลี่ย ในช่วงวันที่1พฤศจิกายน 66.75 นะครับหลังจากนั้นก็ วันที่4เนี่ยต่ำสุดนะ66 บาท8สตางค์หลังจากนั้นเริ่มขยับขึ้นนะครับ ขออภัยนะครับต่ำสุดก็คือวันที่6นะครับ65.67 บาท สตางค์ หลังจากนั้นเริ่มขยับขึ้นนะครับกลับมาขยับขึ้นเป็น66.75 บาท 67.33 บาท 68.8 บาท 8 สตางค์ราคาขยับขึ้นนะครับ มาดูยางลูกขุนนะครับ72 บาทในช่วงวันที่1นะครับก่อนที่จะลงไปต่ำสุด 71.16 บาทวันที่6นะครับหลังจากนั้นเริ่มขยับขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ขี้ยางก้อนถ้วยนะครับราคา ยังคงทรงอยู่ประมาณ58 บาทนะครับน้ำยาง ขยับขึ้นนะครับจาก62เป็น63นะครับนี่คือข้อมูลจากในส่วนของสมาคมยางพาราไทยนะครับ มาดูข้อมูลจากสมาคมน้ำยางข้นไทยนะครับ ในช่วงตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนจนกระทั่งถึง13พฤศจิกายนที่ผ่านมาวันนี้นะครับวันนี้อัปเดตวันนี้นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ ราคาซื้อน้ำยางสดนะครับหน้าโรงงาน วันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ 67.50 บาทนะครับ แล้วก็ลงมาต่ำสุดในช่วงวันที่ 7 พฤศจิกายนอยู่ที่6ขออภัยนะวันที่ 6 พฤศจิกายนอยู่ที่ 63.50 บาท นะครับ หลังจากนั้นราคาก็เริ่มขยับขึ้นนะครับราคาเริ่มไต่ขึ้น ตรงนี้ถ้าดูเทรนจากทิศทางในช่วงครึ่งเดือนหลังของพฤศจิกายนราคาน่าจะเป็นขาขึ้นนะครับ ราคาน่าจะเป็นขาขึ้น ราคาส่งออกนะครับในช่วงวันที่ 1 1,585 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ แล้วก็พอวันที่ 6 ต่ำสุด 1,540 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตัน แล้วก็หลังจากนั้นราคาเริ่มกลับมาขยับขึ้นนะครับราคาส่งออกเริ่มกลับมาขยับขึ้น ในช่วงวันที่ 12 พฤศจิกายนอยู่ที่ 1,575 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ ก็ถือว่าเป็นทิศทาง ครึ่งเดือนหลังของพฤศจิกายนนะครับน่าจะเป็นทิศทางในส่วนของ ขาขึ้นของราคายางพารานะครับ ก็เป็นข้อมูลที่มาแชร์กับ ท่านผู้ชมนะครับในช่วง ตอนนี้ประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับภาพรวมก็คือเทรนในช่วงครึ่งเดือนหลังพฤศจิกายนมีโอกาสที่จะขยับขึ้นนะครับหลังจากที่ลงไปต่ำสุดประมาณวันที่ 5 ที่ 6 พฤศจิกายนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ